บทที่ สิบหก Love Me Love My Dog ตลอดวันทำงานที่ได้แต่คิดถึงแม่สาวตัวนุ่มนิ่มพานให้หัวสมองฟุ้งซ่านอยู่เป็นพักๆมือไม่ว่างวุ่นวายอยู่กับหมาแมวไอศูนย์ไม่มีแม้กระทั่งเวลาจับโทรศัพท์ขึ้นมาตอบข้อความของหญิงสาวหรือพ่อที่บอกว่าจะมาหาเขาในอาทิตย์หน้านี้ ทุกวันหยุดของโรงพยาบาลสัตว์เอกชนแห่งนี้จะมีผู้ป่วยมาใช้บริการเนืองแน่นด้วยความสะดวกในการเดินทางโดยไม่ต้องขับรถเข้าไปในตัวเมืองซึ่งอยู่ห่างไปอีกสิบกว่ากิโล ที่นี่ยังมีบริการครบวงจรทั้งคลินิกสัตว์เล็กใหญ่สัตว์พิเศษ มีโรงเรียนฝึกสุนัขระดับมาตรฐานและสระว่ายน้ำสำหรับสุนัข กว่าจะเลิกงานมีหมออีกคนเข้ากะต่อก็เกือบห้าโมงเย็น ทันทีที่คุณหมอหนุ่มวางอุปกรณ์ตรวจจากมือออกจากห้องตรวจ เขาไม่ลืมว่ามีปัญหาต้องสะสางจัดการ ถัดจากคลินิกสัตว์เล็กเดินอ้อมสระว่ายน้ำไปสนามหญ้าขนาดใหญ่มีผู้คนคึกคักในเวลาเลิกเรียนมีสุนัขหลายพันรอผู้ปกครองรับกลับบ้านคุณครูผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจเคนายกำลังรอเขาอยู่พร้อมเจ้าสุนัขขนสีทอง เป็นไงบ้างครับมันดื้อไหม ถามพลางนั่งยองลงบนพื้นหญ้าชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันถือสายจูงสีดำไว้ในมือปล่อยให้เจ้าที่รักได้เข้ามาซุกอยู่ในใต้ขาของผู้ปกครองของมันกระดิกหางอย่างดีใจ ไม่เลย เจ้าที่รักเรียนรู้อะไรไว้นะครับผมไม่อยากรู้ว่าหมอเลี้ยงหมาด้วยเห็นคุณเอ๋บอกว่าหมอมาจากกรุงเทพ หมาแฟนผมครับช่วงนี้มันติดผมน่ะแอบขึ้นรถมาตอนไหนไม่รู้ผมขับรถออกมาได้สองกิโลแฟนโทรมาถามว่ามันหายไปไหนผมขี้เกียจขับย้อนเอามันไปส่ง หน้าตาของคนที่พูดคำว่าแฟนได้อย่างเต็มปากเต็มคำช่างมีความสุขลูบศีรษะมันด้วยสายตาเอ็นดู ครูฝึกตอบรับอ๋อเป็นเสียงยาวได้หายคลายความสงสัยกับสัตวแพทย์คนใหม่ที่มาช่วยงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่นำสุนัขจอมซนมาโรงเรียนฝึกสุนัข ครับงั้นผมขอตัวก่อนนะเจอกันครับ บอกลาด้วยรอยยิ้มร่างสูงลุกขึ้นรับสายจูงจากครูฝึกเพื่อพาเจ้าที่รักขึ้นรถยนต์ไม่ไกลด้วยความตั้งใจว่าจะไปส่งมันให้ถึงมือเจ้าของตัวจริง เขาคงได้มีข้ออ้างอีกหนึ่ง กับการเดินทางไปฟาร์มม้าบ่อยๆให้นายพิภพเหม็นขี้หน้าอย่างแน่นอน ออกจากคลินิกพร้อมเจ้าที่รักมันรู้หน้าที่ตัวเองเป็นอย่างดี คือต้องนั่งนิ่งๆข้างสารถีไม่กี่กิโลก็ถึงจุดหมายซึ่งลุงเกษมออกมารอรับอยู่ด้านหน้าบริเวณป้อมยามเงียบสนิทด้วยยังไม่ถึงเวลาเปิดทำการ หมอขับรถตามผมมาเลยนะครับ อ๋อครับ คนตอบพยักหน้าเหมือนเพิ่งนึกได้ว่ามีนัดกับคนงานที่นี่ เลื่อนมือไปปิดกระจก เหยียบคันเร่ง ตามรถกอล์ฟที่นำทางไป จนถึงข้างหลังฟาร์ม นับเป็นระยะทางคงไม่ถึงกิโล และไม่กี่นาที ก็มาถึงทุ่งหญ้ากว้างขวางสุดตา มีต้นไม้สูงใหญ่ประปราย หย่อมหนึ่งมีคนงาน พนักงานทำสวนของที่นี่ ถือจอบเสียมกันคนละไม้ละมือ พอเห็นว่าคุณหมอหนุ่มลงจากรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาว ต่างคนทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม อ้าว หมอมาพอดี พวกผมกำลังรออยู่เลย คนหนึ่งบอก พวกเขาเร่งงานขุดดินกันตลอดช่วงบ่าย เหงื่อโชกชุ่มกายจนต้องถอดเสื้อ ต่างจากสภาพคุณหมอที่อยู่ในเสื้อยืด กางเกงสแล็กสีดำ โทษทีนะครับ ผมเลิกงานช้า ไม่เป็นไรครับหมอ ขุดไปได้กว่าครึ่งแล้ว แต่หลายวันนี้ฝนตกล้างดินเสียหมด พวกผมกลัวว่าจะไม่ทันวันมะรืน อีกสองวันจะเป็นวันครบรอบเสียชีวิตของภรรยาเจ้าของฟาร์มหนุ่มวัยกลางคน เป็นกังวลใจ สีหน้าของพวกเขาเหนื่อยล้าอ่อนแรง เจ้าที่รักนั่งทำหน้าฉงนสงสัยกับสภาพม้าตัวใหญ่ นอนแข็งทื่อ วิ่งไปวิ่งมาประสาหมาเด็ก ไม่รู้เรื่องราว ก่อนดมฟุตฟิต นั่งนิ่งมอง พอรับรู้ได้ว่ามันคือร่างไร้ลมหายใจ คุณหมอหนุ่มมองเจ้าม้าหนุ่ม น่าสงสารและเสียใจ เพราะว่าเข้ามาช่วยมันไม่ทัน นานาไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวผมลุยที่เหลือเอง เงียบไปหลังได้ยินเสียงฝีเท้าไวๆ เงยหน้าอีกทีก็ไม่มีใครเหลืออยู่สักคน มีแค่จอบเสียมกองเต็มพื้น ในตาคู่คมหวานของสัตวแพทย์หนุ่มเบิกโพลงตะลึง พอรถกอล์ฟของลุงเกษมลับตาไป ทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ ใบหน้าสวยใส ไร้เครื่องสำอาง บึ้งตึงตลอดเวลาในสภาพชุดนอน อริสาไม่ได้เอ่ยปากพูดว่าต้มยำ แกงเขียวหวาน อาหารอีกสองสามอย่าง บนโต๊ะรับประทานอาหารรสชาติเป็นอย่างไร ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ พ่อถามคำ เธอก็ตอบคำ อ้างว่าทำงานวิจัย แต่จริงๆแล้วคือแฟนหนุ่มไม่ตอบไลน์ พ่อเคยบอกว่าผู้ชายมันไว้ใจไม่ได้ ยกเว้นพ่อใช่หรือเปล่าล่ะ หน้าแบบไอ้หมอ พ่อดูยังไงมันก็หวังฟันลูกสาวพ่อ ลูกยังอ่อนต่อโลก พิภพเปรยขึ้นมาด้วยความคิดของเขาเอง การใส่สีตีไข่ ใส่ไฟให้ทั้งสองเลิกกัน เป็นงานหลักของเขากับขวัญฤดี ซึ่งคงไม่ได้มานั่งรับประทานอาหารด้วยกันคืนนี้ จำได้ ในน้ำเสียงราบเรียบ เธอพูดเท่านั้นก็นับว่าปกติ คนเป็นพ่อเห็นว่าแปลก จิ้มผลไม้ล้างปากอย่างนึกประชด ให้มันได้อย่างนี้สิร้อยวันพันปีทำหน้าเหมือนตูดไอ้เจ้าที่รักพอมีแฟนยิ้มหน้าบานเป็นกระด้งเดินหัวเราะคนเดียวยังได้พอมานั่งกินข้าวกับพ่อทำหน้าเหมือนไปงานศพ อริสาละสายตาจากจอมือถือที่ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ยังรอข้อความจากบางคน คิดไปเอง เปล่าไม่ได้คิดไปเองคนเขาเห็นกันทั้งฟาร์ม ตั้งแต่ลูกสาวมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเขาคงมีใจอ่อนบ้างเวลาได้เห็นรอยยิ้ม เหมือนแม่ไม่มีผิด เสียงทุ้มสั่นเครือดวงตาคมปลาบจับจ้องวงหน้าหวานหมดจดทั้งกิริยานิสัยความเป็นคนพูดตรงพูดน้อยไม่มีส่วนไหนต่างไปจากแก้วใจภรรยาผู้เป็นดั่งแก้วในดวงใจของเขามาเสมอ น้องพายล่ะ น้องเป็นเพื่อนหนูนะ เลิกคิ้วขึ้นถามทั้งที่ไม่อยากพูดนักคราวนี้พิภพทำเงียบไม่สนใจลูกสาวบ้าง วันก่อนทะเลาะอะไรกัน เสียงช้อนจานกระทบกันดังเพราะความไม่พอใจ ร่างสูงในชุดหล่อเหลาเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเข้มพร้อมออกงานลุกจากเก้าอี้ทว่าไม่ทันได้อ้าปากบอกลา ได้ยินว่าไอ้เมธพลไปทำอะไรบริษัทโฆษณาของน้องพายทำโฆษณาไร่องุ่นเน่าๆของมันหรือเปล่า ท่าทางหาเรื่องของหญิงสาวสะท้อนออกมาทางน้ำเสียงและแววตาเธอไม่เคยชอบฟาร์มคู่อริที่หาเรื่องคนอื่นไปทั่วจึงไม่เคยนิ่งเฉยกับทุกปัญหาแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยบางครั้งหากพวกพ้องชวนกันไปหาเรื่องเอาคืนเธอก็ออกไปกับพวกพี่ๆต่างจากพิภพเจ้าของฟาร์มซึ่งนั่งเก้าอี้ผู้บริหารวันนี้คงต้องเดินทางไปเจรจาธุรกิจ พูดอะไรไม่เข้าเรื่อง พูดจริงเพื่อนหนูเยอะแยะพ่อก็รู้คนทั้งฟาร์มทั้งเขาใหญ่ก็รู้พวกพี่ชินน่ะขาใหญ่หูตาเป็นสับปะรด ชินดนัยเป็นครูรุ่นพี่ที่สนามปืนคนสนิทของอริสาชายหนุ่มมีร้านอาหารกึ่งผับบาร์สไตล์อินดี้ในตัวเมืองจึงรู้จักคนมากเป็นธรรมดา ใบหน้าของคนพ่อซีเซียวบอกชัดเจนว่าหัวใจไม่ปกติมือจับเก้าอี้ชะงักนิ่ง อ๋อพายชอบไปนั่งเล่นร้านนั้นนี่เจอใครเข้าโดยบังเอิญคงไม่แปลก หญิงสาวส่ายหน้าไปมา ไม่ใช่สิพ่อหนูบอกว่าไอ้เมธพลมันไปบริษัทโฆษณาของน้องพายที่กรุงเทพไม่ใช่พายไปนั่งเล่นที่ร้านพี่ชินแล้วไปเจอใครที่นั่น พ่อไหวปะเนี่ยหูเนี่ยไปตรวจหูหน่อย เธอชี้ไปที่หูของตัวเองคนถูกว่าเพิ่งดึงสติกลับมาได้กระแทกเสียง เออจะไปไหนก็เรื่องของเขาสิเกี่ยวอะไรกับพ่อไปละ มือผลักเก้าอี้เก็บมันให้เข้าที่เข้าทางก็ก้าวพรวดคนข้างหลังถึงกับถอนหายใจบ่น เฮ้ยชีวิตจริงมันไม่ใช่ละครที่แม่ชอบคุณหมอตัวประกอบยังเป็นพระเอกได้ ตัวร้ายอย่างไอ้เมธพลเอาน้องพายไปกินแน่ดูยังไงมันก็หวังฟันน้องพายยิ่งอ่อนต่อโลกกว่าหนูอีกนะ พิภพที่ตั้งใจออกจากบ้านดีๆต้องเดินวกกลับมาถลึงตามองค้อนอย่างไม่สบอารมณ์กับกิริยาเถียงคำไม่ตกฟากในคนละเรื่องเดียวกันขณะที่เธอแค่พิงแผ่นหลังลงบนเก้าอี้โต๊ะรับประทานอาหารตัวยาวขมวดคิ้วเข้าหากันเป็นปมอย่างเสแสร้งสงสัย หืมมีอะไรหรือเปล่าพ่อ คนพ่อพ่นลมหายใจหนักปิดตาลงข่มโทสะไว้อย่างถึงที่สุดก่อนที่เขาจะกระแทกเท้าปึงปังออกจากบ้านไป ดวงตาคู่สวยมองแผ่นหลังแกร่งลับตา อาการโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงของพ่อพาให้เธอส่ายหน้าไปมาบ่นงึมงำอยู่คนเดียว ที่แท้ก็เป็นคอแก่ตกหลุมรักเด็ก ไม่ใช่ครั้งแรกที่สาวน้อยในความดูแลมีหนุ่มๆมาติดพันแม้ใจรักหวังดีอยากให้เธอได้พบคนดีๆสักเท่าไหร่สุดท้ายในหัวฟาร์มม้าก็ทนรับความจริงไม่ได้ นั่นทำให้อาริสานึกถึงคนสำคัญที่จะช่วยเป็นธุระจัดการคดียาเสพติดซึ่งทางฟาร์มไม่ได้มีส่วนรู้เห็นใดๆกับผู้กระทำความผิดคือพนักงานดูแลสต็อกหนุ่มวัยสามสิบปีชื่อนายถินอะไรสักอย่างที่ต้องติดคุกไปเพราะยาบ้า เธอคงอยากต่อสายไปขอบคุณเจ้าตัวสักหน่อยจึงกดโทรศัพท์ในมือด้วยความเคยชินยกขึ้นแนบหู ลุงชาเป็นยังไงบ้างคะพรุ่งนี้หนูขอเลี้ยงข้าวคุณลุงกับน้องพายสักมื้อนะคะ ได้ยินเสียงหัวเราะชอบใจของนายตำรวจใหญ่และคำตอบตกลงเธอถึงได้วางหูอย่างสบายใจ ใบหน้าสดสวยระบายยิ้มอ่อนหวานแต่พอภาพของผู้มีพระคุณอีกคนผุดเข้ามาในหัวอริสาถึงได้ทำหน้าตาบึ้งตึงอย่างหงุดหงิดอย่างที่เป็นมาตลอดวัน แต่ป้าไลน์ไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับ นึกน้อยใจลำพังในบ้านเปลี่ยวมืดที่มีแสงสีนวลอ่อน จากโคมไฟระย้าหญิงสาวยกสองแขนขึ้นปิดป้องกายในชุดกระโปรงนอนที่มีชั้นในลายลูกไม้สวย พักหลังๆมานี้ต้องใส่ทั้งที่ไม่เคยใส่มันนอน หลายวันก่อนตอนถูกโจรปล้นสวาทบุกเข้าห้องนอนอารมณ์ประหลาดประหลาดคงเกิดขึ้นประสาคนไม่เคยสัมผัสเรื่องบนเตียงยิ่งเป็นสัมผัสร้อนหวามพาหัวใจวูบวาบซาบซ่านมันต้องมีคิดถึงตามธรรมดามนุษย์ อริสาได้รับบทเรียนอีกอย่างหลังกำชับหมอหื่นห้ามไม่ให้เข้าประตูหมาอีกยังเอาปืนมาใส่ลิ้นชักอยู่ด้วยความกลัวว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่หมอไอขึ้นมา ความคิดเรื่อยเปื่อยหยุดลงเมื่อเสียงกริ่งดัง ร่างบางลุกพรวดพราดไปกดปุ่มที่ประตูก่อนเป็นอย่างแรกเพื่อดูให้แน่ใจว่าคนข้างนอกเป็นใคร บ้านหลังใหญ่ของนายพิภพมีกริ่งประตูไร้สายอัจฉริยะพร้อมกล้องด้วยความเป็นห่วงลูกสาวเวลาอยู่บ้านคนเดียว นายสารถีประจำบ้านยังอยู่ในเสื้อโปโลสีดำเปรอะเปื้อนนำเจ้าสุนัขตัวแสบกลับมาส่งถึงมือเจ้าของบ้านเปิดประตูต้อนรับลุงเกษมจึงรีบบอก
คุณหมอแกอยู่หลังฟาร์มนู่นครับขุดหลุมม้าอยู่เห็นบอกว่าจะกลับดึก
คนได้ยินเบิกตากว้างตกใจ
ๆฮะแล้วทำไมหมอมาขุดหลุมเวลานี้ล่ะลุงเสม แกเลิกงานเย็นมารับช่วงต่อจากคนงานก็หกโมงแล้วครับลุงว่าแกรับปากไว้คงไม่อยากผิดคำพูดลุงแวะมาบอกคุณอริสเผื่อว่ามีอะไรพวกลุงกับไอ้เหน่งอยู่แถวแถวกระท่อมรอหมอนะ
กระท่อมคนงานห่างจากบ้านของนายพิภพและหลุมที่ว่าพอสมควร พนักงานหลายคนไม่ได้กลับบ้านก็อยู่กันกับครอบครัวหน้าตาใสซื่อของลุงที่ไม่มีเหตุผลจะต้องรอเลยคนตรวจฟาร์มอย่างเธอนั้นรู้ดีถึงได้ยกมือเท้าเอวส่ายหน้า
ตั้งวงเล่ากันอีกแล้วสิอย่าลืมเอาหลานเข้านอนก่อนนะถ้าจะเอาแสงโสมแม่โขงโต้รุ่งมาเอาเงินที่ฉันฝากคุณหมอด้วย
นั่นคือจุดประสงค์ของลุงเกษมที่ยิ้มร่ายกมือไหว้ปลกๆขอบคุณหญิงสาวอายุน้อยกว่าเพราะถ้าได้เจ้ามือมือนี้พวกเขาคงปาร์ตี้กันยันเช้ารอหมอขุดหลุมอย่างสบายใจ